โลกจะเสพสมกันดังสัตว์เดรัจฉาน พี่ชายน้องหญิงพ่อแม่ ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิง ชิงฉับชิงฉับเนาะ เนาะ เป็นโลกแห่งของอารมณ์เป็นธาตุของอารมณ์เนาะ ไม่จบไม่สิ้น เดือดเนื้อร้อนใจเห็นกันเป็นเนื้อ เห็นกันเป็นอาหารเห็นกันหวาดระแวงกันเป็นศัตรูข้าศึก ใช่ไหมไม่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยมีแต่ความหวาดระแวง มีแต่ความทุกข์เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา เนาะ เพราะฉะนั้น จิตใจ ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะอันมากมายเดี๋ยวนี้ นะ ก็จะไม่สงบมิจะแสวงหาดิ้นรนนะ ไม่จบไม่สิ้นหาแต่ความ ทุกข์ความไม่ดีมาเผาใจตัวเองให้เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา และใจนี้ยาที่รักษาใจนี้ ยาที่แก้กิเลสนี้ มีเพียงชนิดเดียวคือธรรมโอสถนะ ธรรมโอสถ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์มีโอกาสมีเวลาอย่างนี้มีโอกาสที่ดีที่เลิศอย่างนี้ ก็อย่าโมกันนิ่งนอนใจเนาะ รีบขนขวายหาทรัพย์ภายในเนาะ มาอยู่วัดก็ให้วัดจิตวัดใจตัวเองนะ อย่าเสียผลประโยชน์ของตัวเองนะมาวัดใจตัวเองมาฝึกใจตัวเอง พัฒนาจิตใจตัวเองพัฒนาสติปัญญาพัฒนาศีลธรรม ให้มีศีลธรรมคุ้มครองจิตใจซะ เนาะ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม เนาะ